อันยองสวัสดีทุกท่านนะขณะนี้เวลาตีหนึ่งนะ วันนี้ก็อยู่กับผม Rin เหมือนเดิมนะ ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นนะวันนี้ จะมาชี้แจงเรื่องต่างๆฮะถ้าไอตัวนี้ถ้าตัวไรก็ เป็นพี่ตายฝีมือผมเองนะทำได้แค่นี้แหละ ด้วยผ้าอ่านั่นแหละ ก็เอาจริงๆผมจะไม่ยอมเผยแพร่ตัวเองนะตัวให้ถ่ายทางมือถือเถอะ เราพยายามทำตัวลี้ลับอ่านั่นแหละทีนี้ผมจะเรียนก็คือ เรื่องที่หนึ่งแล้วเรื่อง intro พอดีเห็นหลายๆ channel ที่เป็นเพื่อนผมเขามี intro กันเกือบหมดแล้วผมก็แบบ ทำดีไหมวะก็จะบอกว่าไม่ทำแล้วกันเนอะส่วนใหญ่ก็จะแบบ เคยบ้างไหมที่แบบเหมือนพี่เอกเวลาเขาทำ intro แบบ แบบตกใจจุ๊บใจผมก็จะพยายามไม่ทำแล้วกันนะฮะ อืม วงเล็บจริงๆแล้วก็แค่แบบทำไม่เป็น <laughs> ใส่ไม่เป็นด้วย จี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  จีจีเดส อ่าแล้วก็ช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ลงคลิปอะไรนะฮะแต่เกิดโปรเจกต์ต่อไปผมจะ cast นอกจาก Voice from the Sea น่าจะเป็นเอ่ออะไรวะ อ๋อ Final Fantasy วันนี้ผมสนโหลดใส่มือถือเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเหลือแต่ไปถามสอบถามเอ่อ โปรแกรมอัดจากท่านไคเอ็กซ์ไคโตะนะฮะ อ่านะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมไม่มีอะไรแค่วันนี้แค่นั้นแหละอ่าขอบคุณนะทุกท่านบ๊ายบายแค่นั้นแหละ พี่ตายบ๊ายบายดินี่แค่นี้แหละแล้วก็นี่มือผมเออรู้พูดทำไมว่าเออแค่นี้แหละฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะไปแล้วฮะบายเย้